นิทรรศการครั้งนี้มีชื่อว่า บูชาครูบูชาอดีต ก็เป็นการรำลึกถึงอดีตของผมเป็นผลงานเก่าๆของผมนะครับที่ผมได้คืนมาแล้วก็รำลึกนะหรือว่าบูชาคุณครูคนแรกของผมนะครับคือ อาจารย์วิจิตรนาเมืองรักที่สอนศิลปะของผมตั้งแต่ผมยังเป็นเด็กชายนะครับผมยังเรียนอยู่ประมาณม.3 ม.2 ม.3 นะ ก็นิทรรศการครั้งนี้ก็ จะเริ่มเปิดตั้งแต่วันที่ 14 มกราคม ไปจนถึง 18 มีนาคมที่บ้านสิงหไคลที่จังหวัดเชียงรายเริ่มเปิดงานตั้งแต่เวลา 16 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับ